ฮาวายสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตากันนะคะ ช่วงนี้ฮาวายก็จะไลฟ์ทุกเช้าของเวลาบ้านฮาวายนะคะ ก็จะเป็นเวลาค่ำๆของที่ เมืองไทยนะคะ แล้วก็จะเป็นเวลาช่วงเย็นๆของในยุโรปนะคะ วันนี้ฮาวายก็สั่งของออนไลน์มา ของออนไลน์เนี่ยโดนหลอกค่ะ โดนหลอกสั่งประจำ โทษใครไม่ได้โทษตัวเอง แต่ว่า ครั้งนี้เนี่ยเป็นของของ Roxy นะคะ และฮาวายคิดว่ามันมีประโยชน์ด้วย อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวฮาวายมองไม่เห็น เอาเนี่ยเป็นบรามนะ น่าจะตรงนี้ ไม่ได้เอาแว่นมาใส่ด้วยนะคะ ตรงนี้ทำไมถึงต้องมี เพราะว่า มือเขาอะเวลาฮาวายทำความสะอาดเรียบร้อยเช็ดด้วยน้ำอุ่นเรียบร้อยใช่ไหม ไอ้ตรงที่มันเป็น ดำๆอะเขาเรียกอะไรอะเป็นหนังของเขาอะค่ะ มันก็จะเป็น ด้านๆอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ฮาวายก็ ง่ายๆ เป็นขี้ผึ้งนะคะ ขี้ผึ้ง เดี๋ยวฮาวายโชว์เสร็จฮาวายก็จะทาให้ดูนะคะ ก็มันจะเป็นขี้ผึ้งสีขาวแบบนี้เนาะ เพื่อจะให้เขารู้สึกว่าสบาย ฮาวายไม่รู้นะ ดีไม่ดียังไงนะคะ ก็โดนหลอกมาแล้ว แต่ว่าเนี้ยเต็มใจให้หลอกจริงๆ เอ๊ะ อะไรอยู่ในถุง อะไรอยู่ในถุงเอ่ยนะคะ ซื้อเบอร์ใหญ่สุดแล้วนะ ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะ เวลาเขาเดินแล้วร้อนไง ดูดิ น่ารักไหม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ น่ารัก น่ารัก ซื้อสีดำก็เพราะว่าตอนแรกอาจจะซื้อสีแดง ซื้อสีอะไรเงี้ย ทำไมจะต้อง เดินไปแล้วให้คนเขาแบบ ว้ายอะไรอย่างงี้ไม่ อย่ามาน่ารักเลย หน้าตาเขาไม่ได้น่ารักกันนะคะ Roxy เบอร์ใหญ่สุดแล้วนะ ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาลองกันค่ะ ฮาวายก็เห็นจากตาเปล่าแล้วนะคะว่า มันไม่น่าจะใส่ได้นะ แต่ว่าฮาวายก็แกล้ง Roxy ไปนะคะท่านผู้ชมคะฮาวายก็แกล้งจับเท้าเขาอย่างนี้นะ เนื่องจากว่านะฮาวายก็อยากจะบอกนิดนึงนะ เวลาไปร้านตัดขนไปอาบน้ำแคะหูแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ย Roxy จะไม่มีปฏิกิริยาแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นกับฮาวายนะ คือจะมากัดจะมาเล่นแล้วฮาวายว่านี่ไม่ได้เล่นนะ มาลองใส่ดูซิแกล้งใส่หน่อย ก็คือว่าเท้าเขาอะ Roxy เป็นเท้าหมาเบอร์ใหญ่เลยนะท่านผู้ชมฮาวายก็สั่งอย่างใหญ่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะฮาวายก็จะให้หมาที่เดินผ่านไปผ่านมานี่แหละ ใครผ่านไปผ่านมาแล้วเขาอยากได้ก็ให้ไป เขากัดมือฮาวายดูสิ แสบนะ กัดแต่ว่าไม่ได้ลงเขี้ยวลงไปนะ แต่ว่าคาบเอาไว้นานอยู่พอสมควรน่ะ แล้วฮาวายก็อยากจะให้เห็นนะคะว่าคุณภาพของเขาโอเคเลยนะคะเนี่ย อันนี้นะท่านผู้ชมประมาณ 3 เหรียญนะประมาณ 100 บาทนะคะ 4 ข้าง ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วมันสามารถกันน้ำได้ด้วยนะ ถ้าหมาตัวเล็กๆอะฮาวายคิดว่ามันเหมาะมากเลยนะคะสำหรับหมาแบบ Roxy เนี่ยฮาวายก็ไม่ค่อยเห็นเขาใส่รองเท้าหรอกฮาวายก็หาเรื่องไปอย่างนั้นแหละค่ะท่านผู้ชม คือ มันก็ไม่รู้นะ ก็อยากจะลองเล่นดูเท่านั้นเองนะคะ แต่รู้อยู่แล้วแหละว่าล็อกซี่เนี่ยถ้าฮาวายถ้ามันใส่ได้จริงๆอ่ะก็คงจะไปให้ที่ร้านก็ใส่ให้หรือว่าบังคับเขามากกว่านี้ท่านผู้ชม แล้วคิดว่าฮาวายเล่นกับเขานะคะ ก็คือกัดอย่างนี้เลย ฮาวายในวันๆนึงล้างมือหลายรอบมากเลยนะคะ แต่วันนี้ยอมเลยยอมมือเลอะเลยนะ แล้วก็แกล้งเขาสารพัดนั่นแหละ แต่ในที่สุดแล้วนะคะท่านผู้ชมมันก็ใส่ไม่ได้นะ แล้วไอ้ส่วนบาล์มเนี่ยฮาวายก็คิดว่าโหคุณภาพเขาดีนะ แต่เขาไม่น่าทำกลิ่นเลยอะกลิ่นมันเหมือนกับขนมอะร็อกซี่มันคงคิดว่าเป็นขนมหรือเปล่านะคะ พอฮาวายเนี่ยทาไปอะนะมันก็เริ่มคือเอาง่ายๆทาบาล์มอะทากับหนังทากับเล็บอะเราก็รู้สึกดีใช่ไหมคะอย่างนั้นเลย แต่หมาเขาไม่ได้คิดเหมือนคนนะคะ ฮาวายก็ไม่อยากจะบอกเลยนะเสียเงินฟรีอันเนี้ย1เหรียญกว่าท่านผู้ชมค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะฮาวายก็คิดว่า มันสามารถจะใช้ทาที่ขนตรงหน้าเขาได้นะ ตรงที่เขาแบบว่าเหมือนกับมีน้ำตา มีอะไรในบางครั้งนะท่านผู้ชม แล้วก็ทำให้ขนมันเงางามก็ได้ ก็คือไม่ได้เสียหายอะไร กระปุกเล็กๆเหรียญกว่านะคะ ประมาณสัก 40-50 บาทประมาณนั้น แต่ถามว่าควรไหม ก็ไม่ควรซื้อนะคะ ก็นี่ก็เป็นบทเรียนนะท่านผู้ชม การรีวิวนะคะของใช้ของ Roxy ในวันนี้ทั้ง2อย่างใช้ไม่ได้เลย แต่ว่าเสียดายมากเลย รองเท้าใส่ไม่ได้ ถ้าใส่ได้จะดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม อย่างบาล์มตัวนี้นะที่ซื้อมาเพราะว่าเขาเดินเนี่ยนะคะ บางทีมันร้อนไงแล้วฮาวายคิดแทนก็เยอะเกินไปนะคะ เวลาฮาวายมาล้างเท้าให้เขาอะนะแล้วก็รู้สึกว่าเท้าเขาแห้งๆไอ้ตรงส่วนที่เป็นสีดำๆอะนะคะ แล้วลองทาดูมันก็ดี แต่ว่าเขาเลียไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ดี ส่วนรองเท้าเนี่ยนะคะ เวลาฮาวายสั่งเนี่ย ฮาวายก็ไปดูไซส์ดูอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เลยตัดสินใจเอาใหญ่สุดเลย 3X 4X ในตอนนั้นน่ะ แต่มาเห็นในลักษณะจริง แล้วถ้ามันไซส์ S น่ะ มันจะเล็กขนาดไหน นะคะ อันนี้คิดว่าฮาวายคิดว่ามันไม่ใช่ 3X เหมือนกับที่ เราได้ออเดอร์มานะคะ สรุปแล้วใส่ไม่ได้นะคะ เพราะเท้าเขาเนี่ย ใหญ่อะแต่ถ้าลองใส่แล้วลองยัดเข้าไปจริงๆก็ไม่ได้อยู่ดี มันเล็กอะทางมันเล็กมากเลยนะ แล้วล็อกซี่เท้าเขาใหญ่อะเห็นเท้าเขามา เท้าเขานะ เท้าเขาใหญ่ ดูดิ เทียบกัน วันนี้ฮาวายกับร็อกซี่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ถ่ายนั่งกัน2คนลำบากมากเลย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หมั่นเขี้ยวจริงๆเลย สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ